บัตรเกลี้ยงผัง Fan Meeting แรกในรอบ 2 ปีของแบมแบมโซลเอาภายในพริบตา หลังจากที่หนุ่มแบมแบมไม่ได้พบปะกับแฟนเพลงชาวไทยมานานถึง 2 ปี เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ในที่สุดก็มีข่าวดีออกมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกัน เมื่อ 4NOLOGUE จับมือกับต้นสังกัดเกาหลี Abyss Company และก็ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ต้อนรับปีใหม่ให้กับแฟนๆชาวไทย ด้วยการจัดงาน 2022 BamBam Fan Meeting in Bangkok ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานแรกของหนุ่มแบมแบมในรอบ 2 ปี ที่จะได้เจอแฟนๆอย่างใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ และล่าสุดค่ะก็ได้เปิดฤกษ์เปิดผังให้แฟนๆชาวไทยได้กดบัตร Fan Meeting แรกในรอบ 2 ปีกันไปแล้วเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 15 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ และสำหรับงาน 2022 BamBam Fan Meeting in Bangkok ซึ่งก็เป็น Fan Meeting แบบออฟไลน์ของหนุ่มแบมแบมกันพิมุกต์ ภูวกุล ที่มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 1-2 มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ และต้องบอกเลยค่ะด้วยความรักและความคิดถึงของเหล่าแฟนคลับทั่วทั้งประเทศก็ทำให้การจองบัตรในครั้งนี้หมดที่นั่งเต็มภายในเวลาอันรวดเร็วทั้ง 2 วัน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเหล่าแฟนคลับก็อดครวญกันสุดๆ เพราะด้วยมาตรการป้องกันโควิดที่ทำให้ที่นั่งมีจำนวนไม่มาก จนหลายๆ คนพลาดบัตรในครั้งนี้ แถมต่างพากันอ้อนวอนขอเพิ่มรอบค่ะ และ Fan Meeting ในครั้งนี้ราคาบัตรก็มี 3 ราคาด้วยกันค่ะ ซึ่งที่นั่งก็ถูกจัดเป็นแบบ 2 ที่นั่งเว้น 1 ที่นั่ง และเว้นระยะตามข้อกำหนดของภาครัฐ และผู้เข้าร่วม Fan Meeting ในครั้งนี้ ทุกคนจะต้องเข้ารับการตรวจ ATK หน้างาน และแสดงผลเป็นลบก่อนเข้าชมการแสดงค่ะ และเอาเป็นว่าใครที่ยังไม่มีบัตรก็เตรียมตัวไปเจอกันได้ที่งานปีใหม่พัทยา หรือจะรอติดตามผลงาน pre-single กันก่อนในวันที่ 28 นี้ รับรองว่าปีหน้าหนุ่มแบมแบมก็มีงานรอปล่อยอีกรัวๆแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือข่าวของหนุ่มแบมแบมที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้ค่ะ และก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
โอ้ ไม่ได้เจอนานเลยนะครับผม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอแนะนำตัวในรอบ2 ปีนะครับสวัสดีครับแบมแบม GOT7 ครับผม